ก็สวัสดีสำหรับผู้ที่ชื่นชอบในกีฬาหมากฮอสนะครับ วันนี้พบกันอีกเช่นเคยครับ ระหว่างพจน์กับเซียนเฒ่านะครับ พบปะกันเป็นประจำนะครับ ระหว่างพจน์กับเซียนเฒ่า พจน์หมากหงายเซียนเฒ่าหมากคว่ำครับ เข้ามา รับชมกันได้นะครับ อันนี้จะเจาะยางเซียนเฒ่าได้ไหมครับแหม หมากเหนียวเหนียวครับ อลังการสุดยอดอย่างนี้ไปครับผม เซียนเฒ่าเข้ามา ขวาครับ พดขึ้น ลุดหน้าขึ้นไปนะครับ เซียนเฒ่าต่อไหมต่อตัดข้างครับ เซียนเฒ่า ต่อตัดข้าง ก็ ไปนะครับลุดหน้าขึ้นไป นะครับ ไปครับ ยกขึ้นไป โอ้โหเซียนเฒ่าเข้ามาอย่าง ไม่กลัวนะครับ ไม่เป็นไรครับไปเข้ากินเลยครับผม เข้ากินเจาะทะลุแล้วครับผม ไปนะครับต่อสอง ขึ้นข้างไป หนึ่งสอง โอ้โหเห็นฮอตอยู่รีบหลีแล้วครับผม งานนี้เซียนเฒ่าลำบากนะครับผม ไปครับพดขึ้นซ้ายไป ต่อไหม ปรากฏว่าไม่ต่อ ไม่เป็นไรครับแทรกเข้าไปทันที คราวนี้เข้าฮอตได้สองตัวเลยครับผม โอ้โหเซียนเฒ่าพลาดตรงไหนครับ มาทะลุถึงฮอตแล้วครับ ของฮอตยังไม่ได้ครับยังมีฤทธิ์อยู่ครับไปครับ ขึ้นซ้ายไป กะว่าวันนี้จะเอาฮอตเยอะๆนะครับ ฮอตทั้งสามตัวครับจุดประสงค์ เอาไปครับก็ฮอต เซียนเฒ่าขึ้นมาดักไว้ก่อนครับผม นะครับจังหวะนี้เข้ากินได้ครับผมน่าจะเหมาะเจาะ ให้เลือกกินนะครับ อ่า เลือกกินตัวล่างก่อนครับ เพื่อความเป็นสิริมงคล ว่าไปโน่น <laughs> ครับ แทรกกินได้ครับผม อ่า กินไปครับ ไปครับ เข้าฮอตอีกตัวหนึ่งครับ เป็นตัวที่สามนะครับผม ไปครับ ตัวที่สามครับ เข้าฮอตตัวที่สาม วันนี้เจาะยางได้สำเร็จนะครับผม ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆ สำหรับ มือหมากฮอตบ้านๆครับวันนี้ ก็ รู้สึกว่าจะเจาะยางสำเร็จครับวันนี้ เอา ฮอตสามตัวครับ อ่า ยังไม่ทำอะไรครับ อ่ะ เข้ามาแล้วครับ อ่ะ ไม่อยากยืดเยื้อแล้วครับผม อ่ะ ก็ จะเตรียมต่อทันทีนะครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้นะครับผม นะครับ อันนี้ก็ไปครับ ต่อฮอตไปเลยครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณหลายๆ ติชมได้ครับ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ครับ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ